สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันได้แน่กดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะแล้วก็ไม่เหนือความคาดหมายค่ะเมื่อดิฉันเรียกร้องว่าอยากฟัง จากปากของ ทางช่องมดเอง ช่องมดก็โดยเหน่งออกมาอธิบายเดี๋ยวดิฉันจะไปวิพากษ์วิจารณ์ทีหลังนะคะ
ช่วงนี้ก็จะมีประเด็นนะครับ ประเด็นที่ พูดถึงช่องเมเดย์ แล้วก็เพื่อนๆยูทูบเบอร์ ลุงพลป้าแตนนะครับ รู้สึกว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นประมาณช่วง วันก่อน วันนั้นผมก็เดินไปดูลุงอยู่ว่าลุงเตรียมพื้นที่ที่จะ ให้ร้านค้าที่อยู่ด้านหน้า มาอยู่ด้านหลังนะครับผม เป็นเหมือนพื้นที่ที่ทำเป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นโครงการเหมือนศูนย์อาหาร ผมก็คุยปกตินะครับคุยปกติคุยกับป้าด้วยแล้วก็มีของไปฝากป้าด้วยวันนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นมาก็เหมือนมีประเด็น
ดิฉันอยากให้ตีความในจุดนี้วิธีการพูดของเหน่งดีๆนะคะ ในฝั่งนรกเนี่ยทุกคนจะออกมาพูดว่าได้คุยกับเหน่งแล้วได้ตกลงกันแล้วได้มีการประชุมกันแล้วอย่างที่ไอ้ชัยมันใช้คำว่ามีการประชุมกันมันอยู่ในที่ประชุมจริงๆแล้วมันไม่ได้มีการประชุมกันหรอกค่ะเพียงแต่ว่าพอเขาทำตรงนั้นเหน่งก็เดินไปดู โดยที่วิธีการพูดของเหน่งเขาบอกว่า ถ้าจำไม่ผิดที่ตรงนั้นเนี่ยเหมือนจะเตรียมกันไว้เป็นจัดเป็นศูนย์อาหารนั่นคือเหน่งไม่ได้ไปรับรู้ก่อนล่วงหน้านั่นคือเหน่งไม่ได้เข้าไป คุยกันตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ว่า จำเลยสองผัวเมียมาคุยกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะไม่ใช่ว่านรกกับสวรรค์นัดคุยกันแล้วก็บอกว่านี่เดี๋ยวจะให้พวกนี้ย้ายมานะตรงนี้ที่ฉันพร้อมแล้วจะให้เขาย้ายมาตรงนี้นะฉันจะทำศูนย์อาหารตรงนี้ตรงนี้จะได้มารวมเป็นร้านค้าทั้งหมด ในวิธีการพูดของเหน่งบอกให้เรารู้ว่าดิฉันไม่รู้ว่าเหน่งจงใจที่จะพูดให้คนจับสังเกตได้ให้คนที่มีความฉลาดและละเอียดพออย่างดิฉันเนี่ยจับสังเกตได้ว่า วิธีการพูดก้มดูโพยนิดนึงคอยดูโพยตลอดเวลานั่นคือมีการจัดเตรียมเอาไว้แล้วว่าจะต้องพูดอะไรยังไงตอนไหนอย่างไร และวิธีการพูดนั้นบ่งบอกให้รู้ว่าเขาไม่ได้รู้มาก่อน ไม่ได้มีการคุยกันมาก่อนว่าจะมีการจัดเตรียมที่ตรงนั้นอยู่ไม่อยู่ก็ ฝั่งนรกก็เทพื้นที่เหน่งเดินมาดูแล้วถึงได้รู้ว่าอ๋อเขาจะย้ายร้าน เดี๋ยวเราไปดูถัดไปค่ะ
อาจจะด้วยความที่ FC เป็นห่วงนะครับ แล้วก็โซเชียลก็ตีข่าวเรื่องราวไปต่างๆนานา ว่า ความรู้สึกของผมจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็บางคนก็รู้สึกก็ต้องขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงแต่ว่าผมอยากจะพูด ในแนวความคิดของ ในด้านของผมแล้วกัน ในด้านของผมในฐานะที่เป็นผู้ให้เช่านะครับ ผู้ให้เช่าก็ ผมก็รู้สึกว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราคุยกับเพื่อนๆยูทูบเบอร์ว่าโอเคเขาอยากที่จะเปิดร้าน ซึ่งการเปิดร้านตรงนี้เนี่ยก็มาจากลุงพลเนี่ยแหละเป็นคนบอกว่าให้เขาเปิดไหม ให้ร้านต่างๆเนี่ยเขามาเปิดไหม แล้วก็เขาจะได้มีรายได้อย่างที่ลุงกับป้าพูดไปนั่นแหละ ผมเป็นผู้ให้เช่า พอเพื่อนมาเช่าเราก็ไม่ได้มีการ ตกลงอะไรที่มันซับซ้อนกันมาก
จุดนี้นะคะชี้ให้เห็นว่าคน ที่ขอให้ เหน่งให้เช่าที่ตรงหน้าเป็นร้านค้าก็คือไอ้พวยแต่เรื่องการที่จะพัฒนาร้านค้าพัฒนา ให้เป็นแลนด์มาร์คและมีร้านค้าเนี่ยเหน่งพูดมาก่อน ก่อนหน้านั้นคงลืมกันไปแล้วมั้งคะว่าเหน่งพูดว่าอยากจะให้ จัดให้มีร้านค้ายูทูบเบอร์ใคร มีความสามารถอะไรยังไงจะขายของยังไงให้มีร้านค้าคนละร้านแล้วอีเถิกเนี่ยขึ้นไลฟ์ออกมาค้านว่าไม่อยากให้มีร้านค้าอยากให้เป็นสหกรณ์มากกว่า แต่หลังจากนั้นเหน่งก็เอา kiosk มาลงจริงๆซึ่งดิฉันมองว่า ยูทูบเบอร์ทั่วไปอยากมีร้านค้าเขาสนับสนุนเหน่งทำให้อีเถิก เหมือนกับหน้าแหกเพราะมันพูดไปแล้วว่ามันไม่อยากให้ยูทูบเบอร์แต่ละคนมีร้านค้าเป็นของตัวเองอยากให้เป็นลักษณะเอาเป็นสหกรณ์แล้วเอาของมาวางกับร้านรวมไม่งั้นถ้ายูทูบเบอร์มีร้านค้าเป็นของตัวเองวันวันหนึ่งก็จะไม่มาทำงานส่วนรวม จะเอาแต่เฝ้าร้านค้าตัวเอง ซึ่งก็มีการพูดกันว่าเดี๋ยวจะมีการจ้างคนอื่นมาดูแลยูทูบเบอร์ก็ยังจะไปทำงานให้นั่นแหละแต่จะจ้างคนอื่นมาดูแล ก็เลยเกิด kiosk เกิดร้านค้าพวกนี้ขึ้น แล้วถ้าพูดกันตรงๆนะคะ ไอ้โปรเจกต์เนี้ยตั้งแต่ต้น เคยมีการพูดกันว่าพวกศูนย์อาหารพวกร้านอาหาร กับข้าวอาหารพวกนี้จะไปอยู่ฝั่งหนึ่ง อีเธอเคยพูด ถ้าทุกคนจำกันได้และถ้าทุกคนไม่ตอแหลนะคะไม่แถยอมรับว่าสิ่งที่ที่ฉันพูดคือความจริงก็คือ อีเธอเคยพูดว่าตรงนี้จะเป็นช็อปกาแฟตรงนี้จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต่อไปจะมีร้านส้มตำร้านนู่นร้านนี่พวกร้านอาหารจะไปอยู่ฝั่งหนึ่ง ตอนนั้นเป็นความตกลงกันอยู่ตรงนั้นค่ะ เหน่งถึงได้ทำโครงการนู่นโครงการนี่ขึ้นมาครัวท้ายบ้านอย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่าไป แต่สิ่งที่เหน่งพูดตอนนี้ก็คือว่า เขา ไอ้พวยมาขอที่ ให้พวกนี้เปิดร้านค้า เขาก็ให้เปิด ให้เพื่อนมาเช่าไม่ได้ทำสัญญาอะไรกันเป็นมั่นเป็นเหมาะ ก็พูดกันเป็นเพื่อนกันพูดกันอย่างนี้ถึงเดือนเขาจ่ายค่าเช่าก็จบไม่ได้มีสัญญาอะไรอย่างอื่นนั่นคือไอ้สิ่งที่พวกนั้นพูดกันว่า ตกลงกันอยู่แล้วเหน่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นการทำชั่วคราวให้พื้นที่ชั่วคราวไปก่อน ก่อนที่ฝั่งนี้จะมีที่ เหน่งรู้อยู่แล้วว่าทุกคนเดี๋ยวจะต้องย้ายออกทุกคนถึงได้สร้างเป็นลักษณะที่ว่าตัดขาเลื่อยออกไปยกได้ อันนี้ที่ฉันบอกอย่างหนึ่งว่า เรื่องตรงนี้มันน่าขันค่ะพวกคุณ เวลาสร้างบ้านกันจะเทพื้นก่อน แล้วก็ค่อยเอาเสาเอาอะไรมาลง มันไม่ใช่ว่าคุณเตรียมสร้างร้านค้าแบบนั้นไว้ให้ยกได้แต่คุณมีสันดานในการสร้างร้านค้าในการสร้างบ้านแบบนั้นอยู่แล้วไม่เหมือนกับแม่คำใส ซึ่ง ช่างทุยเป็นคนทำให้ซึ่งดิฉันก็บอกว่าเนี่ยแหละมันเป็นวิธีทำที่มันถูกต้องที่สุด และไม่เสียเวลามากคุณเทชับตรงนั้นคุณเตรียมตั้งเสาไว้เวลาเทมันก็ยึดตรงนั้นเลยแล้วมันทำให้แข็งแรงมั่นคงกว่า เพราะฉะนั้นที่อีเถิกออกมาบอกว่าทุกร้านเตรียม แบบที่ว่าเลื่อยขาแล้วยกไปได้ไม่ใช่ค่ะร้านแม่คำใสไม่ได้เตรียมอย่างนั้นดังนั้นไอ้ที่บอกว่า ตกลงกันไว้ก่อนตั้งแต่แรกแล้วว่าจะทำชั่วคราวนั่นคือไม่ใช่ ไม่มีสัญญาณจากหนึ่งที่บอกให้รู้เลยว่า รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาต้องย้ายไปสักวันหนึ่ง หนึ่งไม่ได้พูดคำนี้เลยนะคะ มีแต่ฝั่งอีเถิกฝั่งไอชิดฝั่งอะไรพวกนี้คือฝั่งนรกพยายามจะพูดแก้ตัวพยายามจะพูดแก้ตัวว่าทำไมถึงย้ายมา ทำชั่วคราวร้านค้าพวกนั้นนะบางร้านขึ้นยังไม่ถึง2 เดือนนะคะเปิดร้านมาเดือนกว่าๆไม่ถึง2 เดือนแต่สิ่งที่ถาวรคือเหน่งเอาต้นไม้มาลงให้ลงทุนตรงนี้ให้การต่อโน่นติดนี่จัดการให้ และเป็นไอ้พวยเองซึ่งเป็นคนไปขอ ให้ตั้งที่ตรงนั้น ในขณะที่ตอนนี้มีการมาพูดว่าถ้าไปตั้งตรงนั้นเป็นร้านค้าแล้วด้านหลังร้านค้ามันกลายเป็นอะไรที่มันรกมันดูไม่สวย นั่นมันเป็นคำพูดของดิฉันที่ดิฉันติงตั้งแต่ต้นๆว่าน่าจะทำรั้วทำอะไรบังไอ้ความรกทุเรศทุลังกาโดยเฉพาะหลังร้านค้าไอ้ชิดเนี่ยเป็นกองขยะค่ะ ควรจะต้องหาอะไรมาบังตรงนั้นสักหน่อยหนึ่ง อีเถิกเอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างว่าร้านค้าที่ตั้งข้างหน้ามันจะดูไม่สวยแต่ลืมนึกไปว่าร้านกาแฟมึงกับไอ้โรงทำเครื่องเส้นของมึงน่ะ ก็อยู่ตรงด้านหน้าอย่างนั้นเป็นเพิงหมาแหงนและข้างหลังออกนอกถนนขยะเต็มไปหมดค่ะเห็นชัดหมดเหมือนกันค่ะ ลืมไป เรากลับมาที่สัญญาของเหน่งที่ อย่างที่ดิฉันบอกไปในช่วงแรกนะคะดิฉันไม่รู้ว่า เหน่งมาพูดด้วยเป็นนาอิฟเต้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือต้องการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างแต่สัญญาณที่ดิฉันจับได้ก็คือว่า เขาไม่รู้เรื่องการเตรียมจะย้ายตรงนี้มาก่อนเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้มีการประชุม มาเห็นตรงนั้นจังหน้า มารู้ตรงนั้นแต่ถามว่าเขาเดือดร้อนไหม เดี๋ยวเราไปฟังต่อไปค่ะว่าเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนหรือไม่อย่างไรนะคะ
นะครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะจ่ายค่าเช่ามาให้กับผมแต่ตอนนั้นน่ะคือลุงพล พื้นที่ของลุงพลน่ะคือพื้นที่ไม่พอนะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่มีพื้นที่พญานาคมีพื้นที่สวนแล้วก็ เถิบไปก็จะเป็นบ่อน้ำแต่ตอนเนี้ยพื้นที่ของลุงพลเนี่ย ป้าแตนได้มีการถมที่ตรงนั้นก็จะเป็นลานกว้างขึ้น แล้วเพื่อนๆก็เลย จะทำการย้ายร้านไปอยู่ด้วยกันตรงนั้น ผมในฐานะผู้ให้เช่านะครับ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าการที่เพื่อนๆเข้ามาเช่าแล้วเขาก็จ่ายเงินครบทุกอย่าง การที่เขาจะย้ายร้านไปที่ไหนก็แล้วแต่ในตอนสิ้นเดือนอะไรประมาณนี้ผมก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเราทำตามข้อตกลงเสร็จก็คือจบในแต่ละเดือนไม่ได้คิดอะไรในอนาคตนะครับผม
ค่ะเหน่งพูดในลักษณะพ่อค้าแต่เป็นพ่อค้าก้ำกึ่งพ่อค้าน้ำท่วมปาก ลองมาคิดดูว่าคุณให้ที่คนเช่า ปล่อยที่ให้เขาเช่าทำอะไรหลายๆอย่างให้เขาแล้ว ยังไม่ทันไรเลยยังไม่ทันจะคุ้มทุนเลย ค่าต้นไม้ที่ซื้อมาตั้งเนี่ย แพงกว่าค่าเช่าที่ได้รับนะคะ ต้นไม้ล้อมที่เขาเอามาลงเนี่ยแพงกว่าค่าเช่า4 ล้านที่เขาได้รับนะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหน่งตอนนั้นเนี่ยมีโปรแกรมว่าต่อไปจะปูอิฐ ตัวหนอนตรงนี้ให้เป็นทางเดินให้มันเป็นถนนคนเดิน คนมาตรงนี้เดินจากร้านนี้ให้จะได้เดินสะดวก มีร่มมีเงาเขาเตรียมโปรแกรมนั่นคือว่าสำหรับตัวเขาคือคิดว่า ตรงนั้นมันจะถาวร แต่ตอนนี้เขาพูดอะไรไม่ได้มากไปกว่าที่ว่า ถ้าจ่ายค่าเช่าครบเดือนแล้วจะไปไหนก็ไปอันนั้นเขาไม่คิดอะไร เป็นสิ่งที่เขาต้องพูดแล้วก็ก้มดูโพย แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะมาบอกว่าที่ตรงนั้นน่ะที่เพิ่งย้ายไปตอนนี้เพราะว่าตอนแรกเป็นชั่วคราว แล้วตอนนี้ ถมที่เพิ่ม มีที่แล้วไปดูไอ้3ล็อก ที่เทปูน มันเป็นที่ที่ไม่ได้ที่ถมเพิ่มนะคะมันมีอยู่แล้วตรงนั้นในส่วนที่ถมเพิ่มเป็นส่วนที่เขาจะทำลานจอดรถค่ะ เป็นส่วนที่เขาจะทำลานจอดรถไม่ได้ทำเป็นร้านค้า เพราะฉะนั้น การที่มาบอกว่าเพราะว่าตอนนี้มีที่เพิ่ม ถึงได้ย้ายร้านมาทุกคนอยากจะมาอยู่ตรงนี้ดิฉันว่าไม่ใช่ค่ะมันไม่ใช่แล้วล่ะเพราะว่า ไอ้สระนั้นเนี่ย มันถูกถมเพิ่มเพราะอะไรบางอย่างต้องการเพิ่มพื้นที่อะไรบางอย่างแล้วมันเราเห็นชัดเจนจากการ ตีร้านกาแฟ ทางด้านข้างที่อยู่ทางเข้าหลักเนี่ยนะคะ เป็นทึบนั่นก็คือเป็นการกั้นกำแพงตรงนี้ฉันไม่ยุ่งกับเธอ มีการเตรียมทำทางเข้าอีกทางหนึ่งมีการเตรียมการทำที่จอดรถอีกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นจะบอกว่า ไอ้ที่ไปทำตรงข้างหน้านะชั่วคราวเพราะว่าของไอ้พัวยังไม่มีที่ไม่ใช่ค่ะที่ที่มันเทปูนกัน3ล็อกวันนี้มันเป็นที่ที่มีอยู่ตั้งนานแล้ว เพียงแต่ตอนนั้น คิดไม่ได้คิดอย่างนั้น ยังคิดว่าจะคบกันได้ยังคิดว่าจะไปกันดี แต่ตอนนี้ต้องดึงคอนเทนต์ทุกอย่าง ที่ฝั่งสวรรค์ทำได้เอากลับคืนมา เอากลับคืนมา ถ้าเราไปดู คอมเมนต์ของ FC มด.จริงๆเราจะเห็นว่าทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เหน่งจำเป็นต้องพูดทุกคนมีสัญญาณอันนึงว่า พร้อมจะสนับสนุน พร้อมที่จะ ยกเลิกการติดตามทุกช่อง เหลือช่องมดช่องเดียว เราเห็นว่า พลัง FC มด.เขามอง การแถลงครั้งนี้ของเหน่งอย่างไรมองแบบเดียวอย่างดิฉันว่าเหน่ง ถนอมน้ำใจ และเห็นชัดว่า สิ่งที่เหน่งพูดเนี่ยเหน่งบอกชัดเจนว่าเหมือนกับว่าไม่ได้รู้มาก่อนแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก จะไปก็ไป อยากไปก็ไปค่ะไปเลยสิ ไม่เป็นไร เขาจัดการของเขาได้ อันนี้คือความเห็นของเหน่งนะคะซึ่งดิฉันก็คิดว่าตัวเหน่งเองเนี่ย ถึงแม้จะมีอะไรลึกๆนิดๆแต่เขา มีวิธีบริหารที่ของตรงนั้นของเขาได้ตรงนี้เขารู้แล้วว่าที่ตรงนั้นของเขาน่ะ เป็นทำเลทอง และเป็นที่ที่ สามารถที่จะ พัฒนาอะไรได้ ดีกว่านั้นเยอะ ดิฉันคิดว่าตอนนี้เหน่งรู้แล้วว่าตัวเองถือไพ่เหนือขนาดไหน
ก็มีเพียงอยู่แค่นั้น ก็อย่างที่ลุงพลบอกนะว่าตรงพื้นที่ที่ผมอยู่เนี่ย ในอนาคต ผมอาจจะมีแพลนพัฒนาอะไรต่างๆในรูปแบบของผมเนี่ยซึ่งก็เป็นไปตามนั้นนะครับที่ลุงพลพูด แต่ว่าผมไม่ได้ ไล่ใครออกนะครับเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ แต่ตอนนี้คือลุงกับป้าเนี่ยพื้นที่พร้อม ถ้าไม่ผิดเนี่ยผมเห็นในไลฟ์สดของป้าแตนแกก็พูดอยู่ก็ในทำนองนั้นแหละครับคือตอนเนี้ยป้ากับลุงนะมีพื้นที่พร้อมแล้วแล้วก็มีความคิดที่จะพัฒนา ก็ เพื่อนๆก็เลยเข้าไปรวมตัวกันพัฒนาพื้นที่ช่วยด้วยกันนะครับผม ส่วนของผมก็ไม่ได้ ไล่ใครออกนะครับไม่ได้ไล่ใครออก เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนข้างเคียงกันนะครับ
และนี่ค่ะ คือเหตุผลที่แท้จริงที่เหน่งต้องออกมานั่งอธิบายเพราะว่าเริ่มมี FC พอตอหมาหมาบางตัว ไปพูดทำนองว่าเหมือนกับเรื่องอีท้ายบ้านอีแม่ดาที่เหน่งกับเมเดไล่ออกไป เรื่องร้านค้าก็เหมือนกันเหน่งกับเมเดต้องการจะเอาพื้นที่ไปพัฒนาทำอะไรอย่างอื่นดีๆก็เลยไล่พวกนี้ออก มี FC พอตอเริ่มพูดแบบนี้เหน่งถึงต้องออกมาพูดว่าให้รู้ว่าผมไม่ได้ไล่ใครนะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เหน่งออกมาพูดคือผมไม่ได้ไล่ใครพวกเขาคิดจะไปเองผมไม่คิดอะไรผมไม่น้อยเนื้อต่ำใจนะ ถ้าคุณมาเช่าที่ผม คุณจ่ายครบถ้วนแล้วสิ้นเดือนคุณจะย้ายออกไปนึกว่าเราไม่ได้ทำสัญญากันไว้ก็แล้วแต่คุณไม่เป็นไรถ้าคุณทำตามสัญญาที่เรา แค่ที่เราตกลงกันไว้ว่าคุณจ่ายค่าเช่าตรงนี้แล้วคุณจะไปตอนไหนก็แล้วแต่คุณเพราะเราไม่ได้เขียนสัญญากันไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะ เหน่งเขาพูดให้เห็นว่าอยากไปก็ไปไปเลยไปแต่ไปให้ดีหน่อยเพราะว่าทำเลที่ดีที่สุดคือทำเลทางด้านหน้าค่ะไม่ใช่ทำเลทางด้านหลัง ทำเลทางด้านหลังจะมีใครเข้ามาสักอะไรเท่าไหร่ที่ตรงนั้นเราเห็นว่าฝนตกวันก่อน แถวหน้าศาลาธิดายูโรน้ำท่วมขังมาก น้ำท่วมขังมากเดี๋ยวก็รอดูกันค่ะว่าต่อไปจะเป็นอะไรยังไง แต่ส่วนหนึ่ง ที่เหน่งเองก็พยายามพูดช่วย ทำนองว่ามันเป็นเรื่องดีนะที่เพื่อนๆจะย้ายมา นั่นเป็นการชี้ให้เห็น ต้องบอกว่าเหมือนเหน่งจะยกตัวเองหรือพยายามจะพิเศษตัวเองว่าผมไม่ได้คิดเล็กคิดน้อย ผม ไม่เป็นไร ผมดิ้นรนได้ไม่ต้องห่วงผม ไม่ต้องห่วงฉัน เหน่งเข้าไปได้อยู่แล้วค่ะดิฉันไม่ห่วงหรอก ดิฉันชอบวิธีการที่เหน่งพูดและใส่สัญญาอย่างนี้ สนุกดีในการที่จะวิเคราะห์ค่ะ
ผมว่าการที่เพื่อนๆยูทูบเบอร์เนี่ยการที่ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆรวมตัวกันมันก็ง่ายสำหรับเพื่อนๆ ที่จะถ่ายทำ เรื่องของลุงพลป้าแตน เพราะว่าทุกอย่างจะอยู่ที่จุดจุดเดียวแต่ถ้าหากว่า บางคนเขามีร้านอยู่ข้างหน้าแต่ว่าเพื่อนกำลังพัฒนาพื้นที่อยู่ด้านหลัง มันอาจจะไม่สะดวกสำหรับเขาก็ได้ที่จะต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับผมวิ่งมาถ่ายทำลุงพลที่ข้างครัวกลางแล้วก็วิ่งกลับไปที่ร้านค้าด้านหน้ามันก็ทำให้การเฝ้าร้านหรือว่าการทำคลิป ในตอนนี้มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกแต่การที่ร้านไปอยู่จุดเดียวกัน มันอาจจะทำให้เรื่องต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้น นะครับตรงนั้น ก็ สรุปง่ายๆคือ ผมไม่ได้คิดอะไรเลยในการที่เพื่อนๆเขา จะย้ายร้าน ไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าเพื่อนๆเขาทำตามข้อตกลงที่เราพูดก็คือ จ่ายค่าเช่าจบ สิ้นเดือนจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เพื่อนนะครับผมส่วนของด้านหน้านะครับผมที่หลังจากที่เพื่อนๆเขา ย้ายร้านไปที่ด้านหลังแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าถ้ามีเงินนะถ้ามีเงินผมจะทำประมาณว่าอาจจะเป็นรั้วต้นไม้ แล้วก็อาจจะมีรั้วคาร์บอยด้านหน้าปรับพื้นที่ให้สวยๆแล้วก็เป็นพื้นที่จอดรถอยู่ด้านหน้าพื้นที่จอดรถตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่จอดรถด้านหน้าหน้าองค์ปู่เหมือนเดิมนะครับ
สรุปนะคะเหน่งก็พยายามย้ำให้ FC ของเขาเนี่ยวางใจว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเขาไม่ได้รู้สึกอะไรนะก็คือมึงจะอยู่มึงจะไปก็เรื่องมึงอะไรอย่างเงี้ยจ่ายเงินกูครบก็คือจบกันไม่เป็นไรแต่จริงๆคนเรานะคะ เวลาอยากจะมาขอได้ที่ ก็วิ่งมาหามาคุยมาขอ ถ้าเป็นดิฉันดิฉันคิดนะคะ ดิฉันจะไม่ ดิฉันคิดว่าเหน่งกับเมเดย์ก็คิด แต่ต้องออกมาพูดแบบนี้เพราะว่า ไม่มีวิธีที่จะพูดอย่างอื่น ลองมาคิดดูสิว่า คนพยายามยากอยากจะเปิดร้านอยากจะอะไร ซานมากราบตีนขอที่เรา พอเราให้ แบ่งที่ให้ถึงแม้จะเป็นการให้เช่าแต่ก็เป็นการก็ต้องถือว่าก็มีบุญคุณในระดับหนึ่ง มาสร้างมาทำมาเทปูนเอาไว้ในที่เรา เสร็จแล้วพอ ทำไปแล้วเอ้ยมันดูดีเว้ย อีกบ้านอีกหลังนึงมาบอกว่าเอ้ยมาอยู่กับฉันที่ฉันไม่คิดค่าเช่านะหรือฉันคิดถูกกว่าเขาก็พากันย้ายไปใจเราจะคิดยังไงคะ นี่แหละค่ะเหน่งกับเมเดไม่คิดแต่คนที่รักเหน่งกับเมเด FC มอดอเขาคิดค่ะ เขาเห็นว่าคุณถูก คนพวกนี้ ไม่เชิงว่าแทงหลังแต่เหมือนกับ ไม่ให้เกียรติคุณ เหมือนกับไอ้พวยอีเถิก แล้วก็ไอ้พวกคนที่คุณเรียกว่าเพื่อนๆยูทูบเบอร์เขาไม่ให้เกียรติคุณเขาไม่ได้คิดว่าคุณเป็นเพื่อน เพราะเขาต้องเลือกเขาก็เลือกไอ้พวยโดยไม่คิดเลยว่าตอนที่มาขอที่คุณคุณช่วยเหลือคุณให้อะไรยังไง แล้วจะจริงหรือที่ไปอยู่ตรงนั้นไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ไม่ต้องอะไรยังไง จริงหรือเปล่า ที่แน่ๆก็คือเขาต้องใช้ไฟนะ มันก็ต้องมีค่าไอ้ตรงนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรยังไง แต่เอาเถอะคุณบอกว่าคุณไม่คิดอะไรก็แล้วแต่คุณค่ะแต่ส่วนหนึ่งที่คุณบอกว่าดีซะอีกการที่มาอยู่รวมกันตรงนั้นเวลาที่จะไปถ่ายทำ ไอ้ผงไอ้พวยแถวครัวกลางมันจะได้ง่ายขึ้น ดิฉันมองว่าคุณพูดตรงนี้ผิดมหันต์เลยนะคะ เพราะ เราเป็นพ่อค้าสิ่งที่เรา ต้องการที่สุดคือทำเลการค้าค่ะไม่ใช่ทำเลถ่ายคลิป ร้านค้าพวกนั้นเป็นร้านค้าเขาต้องการทำเลดีๆในการที่จะซื้อง่ายขายคล่องเห็นชัด คุณนึกถึงร้านค้าเคยเห็นไอ้พวกซอยร้านทำไมอะไรที่มันติดถนนใหญ่อะมันถึงมีราคาแพงอะไรที่มันอยู่ก้นซอยราคามันจะถูกลง เพราะว่าโอกาสที่คนจะเห็นโอกาสที่คนจะเดินไปหามันน้อยมาก แบบเดียวกันค่ะ ถ้าร้านพวกนี้นะคะ มันอยู่ทางด้านหน้า คนจะเห็นชัดคนจะเข้าใจง่าย จะขายได้ดีกว่าทำเลมันดีกว่าทำเลของคุณดีกว่าทำเลที่เขาทำอยู่ตอนนี้ ความผิดประการเดียวอาจจะเป็นตรงที่ว่าคุณไม่ได้คิดถึงว่าคนพวกนี้จะซกมก หลังร้านค้าแต่เป็นหน้านาทำให้มันดูไม่สะอาดดิฉันเคยพูดว่าควรจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรตรงนั้นเป็นแนวหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งกั้นขึ้นมาไม่ให้เห็นว่าหลังตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรซกมกอยู่บ้างหรือไม่ก็คือจริงๆร้านค้าของพวกคุณ ควรจะหัน หน้าเข้าหาไอ้จิตหงุดหงูนะคะไปอยู่ทางไอ้ถนนเข้าของคุณอีกเส้นหนึ่งเนี่ย ถนนที่ปิดตรงนั้นนะคะ หลังร้านค้าให้เป็นถนนเส้นนั้น แล้วร้านค้าหันมาทางปริจิตรมันจะได้ดังได้ทิวทัศน์ทางด้านหน้าตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันติงตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะทำไมคุณตั้งร้านค้าตรงนั้นแต่คุณอาจจะเห็นว่า เพราะไอ้พวยมันก็ตั้งร้านกาแฟตรงนั้นบดบังทัศนียภาพไปแล้วอยู่แล้ว นี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่ดิฉันจะตั้งข้อสังเกต กรณีนี้ ไม่ว่าคุณจะพูดยังไงว่าคุณไม่คิดอะไรแต่เชื่อไหมคะว่า FC คุณคิดและคนหลายๆคนคิดว่า ทำอย่างนี้มันใช้ได้เหรอ ทำกับเพื่อนอย่างนี้มันใช้ได้เหรอ คุณเรียกเขาว่าเพื่อนๆยูทูบเบอร์แต่เขาคิดว่าคุณเป็นเพื่อนไหม ทำอย่างนี้มันใช้ได้เหรอ ถามจริงๆใจคุณไม่รู้สึกอะไรเหรอคะ คุณที่เป็นคนพาไอชิดมา แล้วไอชิดที่เป็นคนมาขอที่คุณเป็นคนแรก ตามที่คุณพูดดิฉันเชื่อตามที่คุณพูดนะคะ คุณไม่คิดอะไรเลยหรือว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนทำกับเราอย่างนี้ คุณไม่คิดแต่ดิฉันว่าเมเดย์ เมียคุณคิดค่ะเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่ ไม่คิดอะไรเลย และมองเห็นลักษณะดิฉันมองเห็นและมองออกว่าเขาคิด แต่เอาเถอะ ดิฉันเอาใจช่วยตรงที่ว่า ถ้าไอ้พวกร้านค้าโสโครกพวกนี้ไปกันหมดแล้วเนี่ยคุณจะพัฒนาที่ตรงนั้น ให้ดีขึ้น ตรงนั้นน่ะมันเป็นทำเลทองจริงๆค่ะ ถ้าจิตหงุดหงูมันดังขึ้นมาคุณได้ทำเลทองอยู่ตรงหน้าจิตหงุดหงู คุณต้องพัฒนามันให้เหนือกับฝั่งนรกให้ได้ ไม่งั้นคุณจะทำให้หลายๆคน เสียใจ บนบ่าคุณสองข้างเนี่ยคุณแบกภาระหัวใจของคนหลายๆคนคนที่เขารักคุณคนที่เขาสนับสนุนคุณคนที่เขาเห็นว่าคุณถูกอีกฝั่งรังแก คุณแบกภาระอันนี้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องสู้ ดิฉันมองว่าเรื่องที่คุณจะทำตึกเก่าอาจจะใช้เงินมากหน่อย แต่เรื่องที่คุณคิดจะทำเป็นอะไรที่มันย้อนยุคเป็นตึกโคโลเนียนเนี่ยนะคะ น่าสนใจค่ะ น่าสนใจคุณทำเป็นตึกพวกนั้นเป็นร้านอาหารเล็กๆเป็นอะไรที่เป็นสวนอาหารด้านหน้าเป็นสวนหย่อมเล็กๆนั่งดูนั่งชม แล้วจัดแนว จอดรถอีกแบบหนึ่ง ดิฉันว่าคุณทำได้คุณมีศักยภาพพอจะทำได้ และสิ่งที่คุณต้องทำคือพระพิฆเนศค่ะ คุณต้องทำพระพิฆเนศ ถ้าคุณไม่ทำ แล้วคุณมัวแต่อาศัยไอ้จิตหงุดหงู นาสองฝั่งไม่ว่าจะสวรรค์หรือนรกจะไปไม่รอดค่ะ คุณ ต้องเอาความเชื่อของคุณ ซึ่งน่าเชื่อถือกว่า ไอ้ผีงูห้าตอน ตั้งขึ้นมา เป็นยอดเป็นศูนย์รวมใจ ของตรงนั้นให้ได้ ถ้าคุณทำพระพิฆเนศ คุณจะไปรอด เชื่อไม่เชื่อก็ตามใจแต่ทุกสิ่งที่ดิฉันพูด มันเป็นจริงตามที่พูดขนาดอีเถิกยังเอาคำพูดที่ฉันไปพูดเลยว่าร้านค้าตรงนี้ด้านหลังเนี่ยมันไปติดถนนทำให้เป็นภาพไม่ดีเห็นไหมคะเขาเอาทุกอย่างที่ดิฉันพูดที่ดิฉันแนะนำไปใช้ คุณก็ควรจะเอาที่ดิฉันแนะนำไปใช้ ตั้งพระพิฆเนศค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น